สวัสดีค่ะ พบกับนกนะคะ ในช่องสีนก Channel นะคะเมื่อนี้เดินทางมาหาปู่สี่สิบเนาะค่ะเนาะกะปู่กะงวดที่แล้วปู่ให้เจ็ดสองเนาะค่ะล่าง แล้วก็มีอีก ประมาณ สามสี่ คู่นี่แหละเนาะค่ะท่านผู้ชมกะ ออกมาบนนะคะให้เจ็ดสองล่างตัวเดียวไม่ต้องกลับนะคะ แต่ว่าออกบนนะคะ ก็ถูกอยู่นะคะ ชาวบ้านก็ถูกอยู่ค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้ถูกหลายเพราะว่าเพิ่นเน้นล่างนะคะบ่ได้ซื้อขึ้นบนเนาะวันนี้เราก็เลยมาตามให้ท่านผู้ชมค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะเด้อเนาะเดี๋ยวจะเข้าไปหาปู่นำกันงวดนี้ได้ตัวเลขตัวใดเนาะค่ะสำหรับตัวเลขนะคะนำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะ ให้ท่านผู้ชม พิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ
แปดหนึ่งหย่อน
ค่ะเดี๋ยวเขาไปหาปู่นำกันเลยค่ะ โอ
มาหาปู่สี่ศูนย์นะครับเนาะมาตามตัวเลขไปฝากแฟนคลับทั้งช่องครับ
้ อืม
โค้งสุดท้ายบ่ได้มา
ผมมาหาที่พ่อผมมาหาปูเป็นให้เกตสองเกตสี่ครับวงกลุ่มให้พร้อมเลย ตัวเด่นครับผม
อือการเดียวกันแล้วแต่ว่าอันล่างเนาะ
เห็นบอก
ก็บอกล่างมันบ่เคยเป็นบนจักเที่ย
ก็ซื้อ
ครับผม
จั่งใดจังมาเป็นล่างโอ้เป็นบนโอ้ยมันก็บ่ได้แล้ว
<laughs>
ไอ้ที่อาจารย์ยังไป ใส่อัน ล่างนำใส่บนพร้อมมันก็ได้ตัวได้เสย
ใส่บทน้ำที่พ่อเออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยครับผม
ซื้อขึ้นบนนำเตี้ย
ผู้ใดบ่เห็นสูตรมันสิบ่ฮู้จักดอก เขามาโคงวดล่างโคงวด
อืม
บัดมาเล่นจังใดจังดันไปบน
เออมันก็ไปใช้มันก็ไปได้
เออ
แล้วปูงวดที่แล้วเบิ่งของงวดที่แล้วกันครับที่ว่าทายผมผมทายเมื่อวาน วันที่สองนะ
ใส่แล้วเติ
ครับที่ว่าปูให้ผมวันที่สองตอนเที่ยง ที่ว่าให้เจ็ดอ่าเจ็ดสองเจ็ดสี่นะครับปู
อืมอันนี้งวดนี้
นี่วันนี้
งวด งวดเมื่อใดมันเป็นเจ็ดกับหนึ่งมา
ครับผมแมนอยู่ครับผมมาทายปู
ตัวมันมา
เจ็ดกับหนึ่งมาตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ งวดที่แล้วนะครับ
โอ้ยมันบ่มาตัวหนึ่งติล่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
แม่นบ่พอ
แต่ว่าคะแนนหลักสิบมันนะ
เอ้า มันบ่มาตัวหนึ่งติล่ะมันก็
อืม
เจ็ดกับหนึ่งเดี๋ยวพอมาตัวหนึ่งเดี๋ยว
เอาเกียดเกียดมันไปอัน
ไปไปบนอ๋อไปบน
ไปบนหนึ่งมาล่างอ่ะเด้
หนึ่งมาลางอ๋อครับผม
อืม
อืม
ว่ามันมาตัวหนึ่งมันก็เฮาบอกว่ามาตัวหนึ่งแต่บาดมันออกแล้ว
มาทั้งสองอ๋อครับผม
มาสองติพ่อ
มา
เออเกียดขึ้นบนหนึ่งลงล่าง
วันนี้ได้ วันนี้ได้สี่กับแปดเนาะครับเนาะ
สี่กับแปดออกตัวอันนี้งวดอะไรครับ
อ๋อ นี่ครับผมตอนผมมาทายเนาะครับเนาะ วันที่สองตอนเที่ยงผมมาทายนี่ครับ ปูให้วงกลมให้เจ็ดสองกับเจ็ดสี่ครับผมเน้น
แล้วเน้นเจ็ดสองเจ็ดสี่
ครับผม
เป็นแต่เงือดที่หัวยังบ่
นี่ครับ
เต็มสูตรมันแน่ๆมันมีอยู่สี่คู่สำเนียง
ใส่ ขนาดตัดออกนี้ที่เกียดสอง
มีสี่คู่ที่ปู
ตัดออกนี้จากล่าง
แม่น
อ๋อ
มัน
งวด
ครับผม
ขึ้นบน
หกหก
งวดก้อนนั่นเต็มสูตรมันมีสอง
ล่างมันบ่มีไง โอ
สอง้คู่
ยมันขึ้นบนยังบ่อยู่
มีแต่หนึ่ง ห้า เนี่ยก็ห้าหกหนึ่งหก
ห้าหกหนึ่งหก
หนึ่งหกห้าหก
หนึ่งหกห้าหก
งวด งวดที่ผ่านมาก็มีแต่เจ็ดสองเจ็ดสี่หนึ่งสองหนึ่งสี่
ลูกลูกอยู่เมืองนอกคนก็มันก็ซื้อ เจ็ดสามสามเกียรติบ่ได้บอก
อ๋อ
อืม
เจ็ดสองเจ็ดสี่นะครับเนาะผมมาตามเมื่อวานนะครับเมื่อวันวันที่สองครับผม
มันเด้ ท่านบอกมันบ่สน มันก็ซื้อเจ็ดสามสามเกียรติโอ้ยคือบ่ถาม
มันมันเป็นเลขบ่ได้กลับดอกเลขซุ่ม
แมนอยู่ปูแ
พ่อเนาะว่าซั่นดอก
จ้ะ
ต่ว่าปูให้ล่างนะปูเนาะ
แม่นมัน
มันออกบนครับผม
มันออกบน
ก็เอาซื้อหลายหลาย
ครับผมแมนบอก
ค่ะ
แม่น
อ้ายพหัสเพิ่นก็มาตามเนาะ
ก็เอาเน้นล่างล้วนๆเลย
ตั้งแต่ งวดวันที่สองพฤษภาเนาะค่ะ
อ๋อ
<laughs> ออก
เนาะ
ครับ
บนเนาะโอ้ยเสียดายเสียดาย
ปู่ก็ได้ให้ถูกอะค่ะแต่ว่าปู่ให้ล่าง
ผม
เสีย
นะคะ
ไม่ได้ซื้อจัก
เสียเสีย
แต่ว่าเลขก็ออก
บาทจ่อย
ร่วมแห้ง
ก็เจ้าได้
บนเนาะ
คักตัว
ตัดทุนได้ยัง
ค่ะ
เสียร่วมก็ใส่ตารางคือกับเจ็ดสอง
เอ้าก็เราก็มานี่เนาะ
แน่
เจ้ามือใหญ่เพิ่น
นี่ค่ะงวดนี้
เรื่องเรื่องวันนี้นะครับเนาะ วันนี้ครับ
แม่น
วันนี้ครับปูกับไหมา
สี่หนึ่ง
สี่คู
เล่นสี่กับแปดตัวนี้
อ๋อ
หลักหน่วยปู่มีหนึ่งกับหก
แมน
เห็นเห็นอยู่หันละ
นี่เด้ปูกลับไปพร้อมตัวนี้
นี่แม่น
บ่ได้เลยถามบ่ได้
แม่น
คันกลับกลับไปหั่น
เลยใส่ตั้งแต่
หนึ่งสี่
ทั้งหมดก็แปดตัว
ใส่แต่ล่างว่าซั่นเจ็ดเจ็ดสอง
สี่ตัวกลับไปกลับมากับแปดตัว นะครับนี่ครับ
บ่ได้กลับเลขจุ่มนี้
สี่หนึ่งสี่หก
แปดหนึ่งแปดหก
แปดหนึ่งแปดหกนะครับเนาะล่างอย่างเดียวครับ
สิบหกพฤษภาหกสี่นะคะ
ล่างอย่างเดียวนี่แหละพอเนาะมันออกบน <laughs> วันนี้เรา
มันมีงวดเดียวเนี่ยนะ
มันมาปู
มันมีงวดเดียวนี่ละมันเปลี่ยน
แม่น
เพิ่งงวดนี้แม่นบ่ปู่
งวดดีเด้
เที่ยบ่เปลี่ยนจักเที่ยเนาะ
จักหล่าไปทางงวดสองตามมาอีกเด้
อืมงวดที่แล้วนะครับเนาะผมมาทายนะครับผมมือสุดท้าย
ซ้ำสองงวดตัวของอันนั้น หกหลักสิบแหม่ไปหน่วยแม่เนาะ
ครับ
ซ้ำสองงวดแล้ว
ตัวตัวนี้ก็สูตรหนึ่งต่างหากได้เนี่ย
เงินบ่
แม่น
หลายสูตรนะ
มันหลายสูตรนี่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 อันสำหรับ
อืม
อันตัวนี้นี่เฮาเฮาเน้นเน้นแต่ เจ็ดกับหนึ่งแม่นบ่ล่ะมีแต่เจ็ดกับหนึ่ง
เจ็ดกับหนึ่งครับผม
มันเอาหลักหน่วยมาใส่ซื่อ
หลักหน่วยมาใส่
หลักหน่วยมัน
กับสี่ที่
อ๋อสองกับสี่
อันอันนี้บ่บ่ทันได้เน้นหน่วยเด้นี่
ครับ
นี่นี่นี่สูตรตัวนี้ อันที่ประหัดออกไปนะมีแปดสามกับแปดมาตัวนะ
ครับผมแมนอยู่ปูแมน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 
เออสูตรมันมีอยู่
อันนี้มีเลขวิ่งนำบ่คะปู่
ก็เลยเอาตัวนี้ละส้นกันนี่นี่ส้นกับตัวนี้ นี่ นี่สูตรแต่ละสูตรเห็นบ่
อืม ครับผม
เจ็ดกับหนึ่งมาตัวนี่เจ็ดกับหนึ่งมาตัว
อืมครับผม
มานี่เฮามาส้นใส่สามกับแปดเนี่ยนะมันสิออกหนึ่งแปดเลยเด็กลางล้วน
สามกับแปด อ๋อนี่เนาะอันนี้เจ็ด
อืม
ๆนั่น
กับหนึ่ง อันนี้สามกับแปด
เจ็ดกับหนึ่งมาเฮาใส่สามกับแปดเห็นบ่
ก็ออก หนึ่งแปดอ๋อครับผม
เอาตัวนี้ไปเทียบนะซุ่มนี่มันมันสิเทียบลงมา
ครับผม
อืมงวด
มันสิจับคู่
งวดนี้ก็เลยได้สี่แปดกับหนึ่งหกจับคู่กัน
มานี้
แมนงวดนี้ก็ได้สี่กับแปดหนึ่งกับหก
นี่แต่ละแต่แต่ละสูตรงวด งวดห้าเก้ามันมานี่
ครับผม
นี่งวดห้าเก้ามันได้หนึ่งกับ หนึ่งกับห้ามันมานี่
ครับผม
ห้าเก้าหนึ่งกับห้าตัวนี้มันได้ศูนย์กับห้า ก็เลยวิ่งวิ่งห้า
ครับ ครับ
ตัวเดียวจังสินะ นี่ตัวใดเป็นวิ่งก็คือวิ่งนะ
อืม ครับผม
นี่แต่คือยังแปดนี่คืองวดนี้
อืม
แปดกับสองนี่
ครับ
เขามาจับใส่ นี่สามกับสามกับแปดมันออกสามแปดนี่วิ่งแปดแต่ว่าแปดสามมันสิก็ได้อยู่สามแปดมันสิได้แต่ว่าหาตัวเน้นมันนะ
ออกสามแปด อ๋อ ครับ
มันมันเน้นแปดวิ่งแปดออกสามแปดนี่ตัวนี้อันนี้ได้ศูนย์สี่ตัวนี้ได้สี่เก้าเลยวิ่งสี่มันออกสี่ศูนย์นี่
ออกสี่ศูนย์
แต่ว่าจับมั่งสีมันก็ได้อยู่แต่ว่ามันเป็นเลขวิ่งมันนะ
ครับ
ตัวใดบ่ซ้อนกันมันสิเป็นวิ่งมันสิจับคู่ไปเลยนะอันนี้ก็วิ่งนี่วิ่งสี่
อืม ครับผม ครับ
นี่สี่กับแปดสี่กับเก้ามันออกแปดสี่นี่
ครับผม
มันกับแปดสี่สี่แปดจังซี่ก็ได้อยู่แต่ว่าเราเอามาเป็นเลขวิ่งจังซี่นะคันจังซี่นี่มันบ่มีตัวตัววิ่งมันบ่ล่ะจับคู่เลยจังซี่นะ
ครับ
ตัวนี้ได้สามกับเจ็ดตัวนี้ได้ห้ากับศูนย์กับเจ็ดศูนย์จังซี่นะนี่
ศูนย์อ๋อ
นี่คืองวดนี้คือกันหนึ่งห้ากับเก้าสี่นี่
อืม
มันก็หนึ่งเก้าจังซี่นะมันเราจับคู่เลยกันมันบ่มีตัววิ่งนะ
ครับผม
ตัวนี้ได้เจ็ดกับหนึ่งห้ามันศูนย์กับห้าสินะมันก็หนึ่งห้านี่หนึ่งห้านี่มันสิจับคู่ซุมนี้คือกันนี่นี่มันสิจับคู่ไปเลยจังซี่นะ
อ๋อ ครับผมคือว่าผู้เอาสูตรนี้กับสูตรนี้มาใส่กันบ่คนละสูตร
แม่นตัวนี้
ตัวนี้อันตัวนี้ได้หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
อันตัวนี้อันที่ประหัดออกไปเนี่ยว่าสามแปดน่ะเออ
ครับผมแมนแมนสามแปดครับผมตัวนี้แมนอยู่อ๋ออันนี้สูตรหนึ่งนี่
มันเฮา
อ๋อ
สูตรสอง
มายิงใส่ตัวนี้
ยิ่งใส่กันเอา
มันนี่คันมันบ่มีตัววิ่งนี่เห็นมันมันมันบ่มีตัววิ่งตัวนี้ได้เจ็ดกับหนึ่งตัวนี้ได้สามกับแปดมันก็หนึ่งแปด
ครับผม ครับ หนึ่งแปด
นี่มันออกหนึ่งแปด
จ้ะ
ออกหนึ่งแปด
งวดนี้จับคู่กันตัวนี้ได้สี่แปดนี่ตัวนี้สี่แปด
ครับ อ๋อสี่แปดครับผมตัวนี้คือสี่แปดเนาะครับเนาะ
ตัวนี้มันจะเป็นสี่แปด
ครับ
งวดนี้เจ็ดหนึ่งเอาสี่แปดมันไงเอาหนึ่งหกมาจับคู่เลยบัดนี้
อ๋อหนึ่งหกมาจับ
อืม
นี่มันจะได้ตัวนี้
คู่
สองสูตรมาชนกัน
สี่แปดกับหนึ่งหกจับคู่เลยออก
นี่คู่นี่
เอ้าอันอันนี้เด้
หนึ่งหา
หนึ่งห้ากับศูนย์ห้าคือได้หาหกปู่
ใช่
มันก็วิ่งห้านี่เลย
วิ่งหาเข้าหา
อ๋อ
เนี่ยวิ่งห้า
งวดมันออกห้าหก
มันหาส้นกันเนี่ย
อ๋ออัน อันที่ใดเป็น
คันคันมันซ้อนกันเขาจะเขาเป็นวิ่งเลยนะ
อันใดเป็นคู่แบบนี้เราเป็นเฮ็ดเป็นเลขวิ่งเนาะ
เออ
อืม
อ๋อเข้าใจแล้ว
คันเขาหาหาตัวคันมันบ่มีตัววิ่งสิตัวนี้หนึ่งห้าตัวนี้จังซี่นะศูนย์ห้าสิ
ห้า
จ้ะ
มันมันเด่นห้าวิ่ง
ครับผม
จ้ะ
ห้าจังซี่นะมันออก
อ๋ออันใด
อ๋อออก
ห้าหก
จับคู่บ่ได้
ออกหาหก
งวดตรงใดมันบ่มีตัววิ่งเห็นบ่ตัวนี้ได้เจ็ดหนึ่งตัวนี้ได้สามแปด
ครับผมว่ามีตัววิ่งจับคู่ออกหนึ่ง
จับคู่ออกเลยนะ
ใส่กัน
แปดเลย
มันก็มันหนึ่งแปดงวดนี้บ่มีตัวคือกัน
เลยเนาะ
บ่มีตัวชนก็จับคู่เลยเนาะ
จับคู่เลยนี่จับคู่
แปดหนึ่ง
อืม
มันสิบ่ตรงเป๊ะบ่
ผมตามมาแล้วงวดละพ่อพ่อพ่อซักเนี่ยผมตามมาแล้วงวดละสี่หกนี่บอกกันดีอะ
รอบนี้ละรอบนี้ละ
บ่ได้ตามเด้อเลขอยู่
สี่หกหกสี่
ผมตามมาแล้วงวดละสี่หกหกสี่อ่ะ
นี่บ่ บ่ บ่ตามเลยเลขอยู่นี่
มัน มันเป็นเลขสี่คู่แต่ว่าเขากลับเสีย
หนึ่งแปดออกแล้วแปดหนึ่งที่มาบ่อ้ายว่า
มาเนี่ยเด้อ
บ่
ขันหนึ่งเก่าออกดูหนึ่งเก่า
จักแหล้วเนาะ
หนึ่งเก่าออกสองสามเที่ยวเหรอปีนี้สิบเก่า
แต่ว่ามันก็ออกตัวกลับเนี่ยปกติตัวตรงมันนี่
อาจารย์
ครับ
อาจารย์เลยอย่าลืมสูตรอัน
นี่ มันตัวกลับมันมันก็กลับได้อยู่
อย่าลืมสูตรอันเด้อตัวเดียว
ครับ
สร้าง
ก็
ตัวเดียว
อันนี้
สร้างว่าซั่นเด้
นึง
สร้างอันนี้อันนี้แน่นอน
ว้าย
จะให้รอบ
ครับผม
นี่นี่สูตรมันให้
หน้าก็ได้
แน่นอน
ประหัด
ปู่
อยู่หน่วย
ไปใช่ไหม
อ๋อครับผมแม่นอยู่ครับ
ตัวเดียว
นี่นี่
แม่นอยู่ครับผมแม่นอยู่
มันได้สามสามกับแปด
งวดนั้น
ครับผมแม่น
มันได้หก
ห้าหก
อยู่ครับ
นี่สูตรมัน
งวดห้า
อืม
จ้ะ
หกกับตัวเดียวนึงเด้อหน่วย
อ่ามันมีสูตรมัน
อันนี้คือเออ
เขาเอาสูตรนี้มา
อืม
เอาคือว่าเอาสองสูตรมาใส่กันหาตัวเด่นมาใส่กัน
มา แม่นเอามาจับกัน
ว่าบ่หันเขาบ่พอ
จับใส่กันอ๋อครับผมครับ
เข้า
ตัวนี้ที่ว่ามันออกน้ำกันบ่นั่น
หลักหน่วยตัวเดียวนะอืม
นี่คือมันออกน้ำกันออกน้ำกันออกน้ำกันได้ออกน้ำกันได้นี่ตัวจังสี่
ครับผม
โอ้งวดว่าหัน
นี่เก้าสามมันออกสามเก้าสินะ
งวดว่าหันมันมันมันตัว
ครับ
อืม
เดียว มันสองกับแปดงวดก่อนมันหกตัวเดียว
นั่นแหละ สถิติเดินดี
ครับผม
งวดนี้มันศูนย์ตัวเดียวงวด
งวดที่ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าสิปูป้าวันยี่สิบห้า
อืม
เดินดีดีนี่สี่กับแปด
วันนี้มีสี่กับแปด
งวดแต่ว่าหันสองกับแปด
ตัวนี้สี่แปดบ่ตัวนี้เป็น
ตัวนี้หนึ่งหก
โอ้สองกับสี่
ตัวนั้นมันก็
สองกับสี่กับมาหน่วย
ตัวนี้หนึ่งหก
จ้ะ
ตัวนี้หนึ่งหก
อ๋อตัวหนึ่งหกตัวนี้
หนึ่งหกกับสี่
สองสูตร
ตัวนี้
แปด
มาส้นกัน
สี่แปดแมน
จับคู่เลย
ถ้าถ้าเลขคือกันแบบนี้จะเป็นเลขวิ่งถ้าบ่มีจะจับคู่
เด็กเด็กวิ่ง
โอ้ยจับใส่
เลย
แมน
กัน
บ่บ่ท่านได้บ่ท่านได้เอา
จั่งสี่หนึ่งสี่หก แปดหนึ่งแปดหกเนาะค่ะ
หลักหน่วยจังซี่มาใส่ซื่อนี่นี่
อ๋อครับผม
เดี๋ยว
อ๋อ
จ่อๆกัน
ครับผมแล้วปู
อันนี้เขาส้นล็อกให้มันเป็นล็อก
อ๋อ
ไงมันกันล็อกไงมันเลย
อันนี้แค่สองตัวแล้วบ่ปูในบ้านถูกหลายบ่
ก็เจ้าก็ถือกูดิ
แม่นบ่ปู
ก็เจ้านั่นถือหน่อย
ถึกน้อยเนาะ
ก็เจ้าไปเน้น
มันเน้นตาราง
ตัวละล้านก็เจ้าก็เน้น
อ่า
มันใส่ตารางว่าเลข
จ้ะ
ก็ก็เจ้าใส่ล่างมันออกบนนะ
ล่างเนาะ
ออกบนอ๋อ
เขาเจ้าบ่ขึ้นบนนำเนาะ
ก็ได้ตัวละห้าหมื่นตัวละสองหมื่นห้าหมื่น
แต่ผู้เฮ็ดคักๆก็ยังใส่ล่าง
จ้ะ
ครับผม
แต่นี่ก็ยังตัวละสองแสนห้าว่า
มันเป็นสูตรล่างเนาะค่ะ
มันเป็นสูตรล่างแล้วบ่เคยเป็นจักเที่ยเบิ่งแต่ไผสิไป
แต่ว่าหันออกบน
อืม
ซื้อบนแล้วเลข
เห็นนะครับ
จ้ะ
มาตามนะครับผมเลขปูสี่ศูนย์นะครับน้องก็มีสี่หนึ่งสี่หก
สี่หก
แปดหนึ่งแปดหก
แปดหนึ่ง
กลับด้วย
กลับไปกลับมาก็มีนะครับผมนี่กลับด้วย
กลับด้วยจ้ะ
มันว่ากลับซื้อ
ก็มีแค่สี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่หกหกสี่
ส่วนใหญ่เป็น เลขล่าง
หนึ่งแปดแปดหนึ่งแปดหกหกแปดครับผม
จ้ะ
นี่ครับ
นี่คันจับคู่นี่นะเฮาเฮามาเบิ่งตัวจับคู่จังซี่แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
เฮาสิว่าตัวนี้เป็นสิบรถก็บ่ได้นี่ตัวจับคู่ตัวนี้สองกับหกแม่นบ่
ครับ
ตัวนี้สี่กับเก้ามันออกมันออก
ค่ะ
หกสี่หก
สี่หกเห็นบ่นี่
ครับ
สี่หก
อืม
มันมันมันออกตัวกลับถือว่าออกตัวกลับนี่เห็นบ่สี่หกนี่นี่คือจังตัวจับคู่นี่
ครับ
จ้ะ
สามกับเจ็ดห้ากับศูนย์นั่นมา
ครับผม
อันนี้เจ็ดศูนย์อันนี้ถือว่าออกตัวตรงมันจังซี่นะออกตัวตรงสิ
อืมครับผม
อืม
ตัวนี้คืออันนี้
ช่วงจับคู่นี่จะออกตัวตรง
เก้ากับสี่หนึ่งกับห้า
ออกตัวตรงนะปูเนาะ
มันออกหนึ่งห้าออกตัวตรงนี่เห็นบ่ล่ะ
ออกอ๋อหนึ่งเก้าตัวตรง
จ้ะ
งวดนี้เจ็ดกับหนึ่ง
ศูนย์กับห้า
อันที่มันชนจั่งสิเป็นเลขวิ่ง
ศูนย์กับห้ามันออกหนึ่งห้า
อ๋อครับผม
เลขคู่อะเลขคือกัน
จังซี่นะ บัดนี้ก็ตัวจับคู่นี่งวดนี้คือกันนี่
ครับ
เจ็ดสาม
เจ็ดกับหนึ่งแปดกับสามมันมา
ครับ
จ้ะ
มันออกเจ็ดสามก็ถือว่าตรง
เจ็ดสาม ครับ
อืม
นี่มามา มางวดที่ผ่านมามันมา
ครับผมห้าหกครับ
ก็เจ็ดหนึ่งแปดเห็นไหมมันมันมันมีอย่างเสียละมันสิมีงวดแบบว่าก็ยังงวดสี่หกนี่เจ้าคู่มันมา
อืมครับ
มันออกตัวกลับ
จ้ะ
ตกกลับเพราะว่าหกหกนี่เนาะปูเนาะหกอยู่นี่สี่อยู่นี่เอาตกกลับ
แมนงวดสี่หกออกตัวกลับ แมนมันเลย
อืม
ค่ะ
นั่น อันนี้ถือว่าเป็นหลักสิบตะวันออกตัวกลับได้
ครับผม
อืม
ครับผม
ออกวันหนึ่งแล้ว
เอามานกสรุปดู
แล้วเราก็กันไว้
นะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
ตัวตัวตัวกลับมัน
มาตามนะครับเนาะเลขปู่สี่ศูนย์ครับผม
ค่ะ สรุปก็คือสองสูตรมาชนกันแม่นบ่คะแม่นบ่ปู่
งาน
สองสูตรมาชนกันเนาะค่ะเนาะ ถ้าถ้าแบบมีเลขคู่แบบนี้นะคะห้ากับห้าจั่งซี้เนาะจะเป็นเลขวิ่งนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นเลขวิ่งที่ปู่ติ๊กเลเซอร์ไว้นี่เนาะค่ะ
มันจะวิ่งหา
ถ้าบ่ถ้าบ่ชนกันก็จะเป็นจับคู่เลยค่ะ จากอันนี้เนาะก็หนึ่งกับแปด
งวดงวดที่ผ่านมา
เจ็ดกับสามจั่งซี้นะค่ะ ก็ออกมาสิบแปดนะคะ งวดนี้ก็ได้สี่แปดกับหนึ่งหกนะคะ แล้วก็อันนี้จับคู่มาได้สี่แปดกับหนึ่งหกก็มาได้ตัวนี้ค่ะ สี่หนึ่ง สี่หก แปดหนึ่ง แปดหกค่ะ งวดนี้เนาะกลับนำค่ะ แล้วก็เป็นเลขล่าง
มันออกตัวกลับงวดหนึ่งงวดสี่หก
เนาะค่ะเนาะ แต่ว่างวดเมื่อกี้นะปู่ได้ให้เจ็ดสอง เจ็ดสี่ล่างนะคะ แล้วก็หกหกหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งสี่ค่ะ มื้อสุดท้ายที่ปู่เอาให้นะคะ แต่ว่าก็ออกบน
เดี๋ยวงวกหน้างวกหลังเด้อมีกล้องวงจรเด้อ
ให้เป็นเลขล่างออกบนนะคะเนาะ จ้า
นั่น
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะเด้อเนาะ
มีกล้องวงจรพร้อม
ก็ขอให้ท่านผู้ชมร่ำๆรวยๆมั่นๆไปนำกันนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ